สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าทำเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ มีแค่ไหนก็ยังรู้สึกขาดขาด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยครับ ความรู้สึกไม่เคยพอ ที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ เราจะอ้างอิงแนวคิดจากวิดีโอ ตัณหา สาม ไม่ใช่แค่เรื่องเพศ แต่มันซ่อนอยู่ในทุกความอยากของคุณ ใน YouTube ช่องธรรมะสติสมาธิ ซึ่งเขามองว่าไอ้ความรู้สึกขาดเนี่ยนะ มันไม่ได้มาจากข้างนอกหรอกครับ แต่อยู่ในใจเราเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เรียกว่าตัณหา
ค่ะ ซึ่งคำว่าตัณหาเนี่ย ความหมายมันลึกกว่าแค่เรื่องเพศเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็เลยอยากจะเออลองมาทำความเข้าใจตัณหา สาม แบบที่เขาอธิบายไว้ มีกามตัณหาภวตัณหา แล้วก็วิภวตัณหา ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
แล้วมันส่งผลกับชีวิตเรายังไง ทำไมบางทีเรามีทุกอย่างแล้วแต่ยังรู้สึกว่างๆข้างใน
ครับผมลองมาหาคำตอบกันผ่านการทำความเข้าใจเรื่องตัณหานี่แหละครับ งั้นเริ่มภาพรวมก่อนเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ในวิดีโอเขาบอกว่าตัณหาเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่ความอยากทางเพศนะ แต่มันคือแรงขับลึกๆ ความอยากความทะยานอยากที่มันไม่สิ้นสุดนะครับ ซ่อนอยู่ในความคิดการตัดสินใจเราตลอดเวลา
เหมือนเงาตามตัวเลยนะคะ เป็นรากของความทุกข์ความเหนื่อย ความกังวลที่เราเป็นกันอยู่
ครับผม
แต่จุดที่น่าสนใจที่ในวิดีโอเขาเน้นย้ำคือเอ่อเขาไม่ได้บอกว่าการมีตัณหามันผิดนะ แต่การที่เราไม่รู้ตัวมากกว่าว่ากำลังถูกตัณหาชักนำอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้แหละที่ทำให้เราหลงทาง
อ๋อ คือไม่รู้ตัวนี้เองที่เป็นปัญหา
ใช่ค่ะ เพราะงั้นการเข้าใจธรรมชาติของมันสำคัญกว่าไปสู้หรือไปกดมันไว้
อืม เหมือนรู้จักเขารู้เราทำนองนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วในวิดีโอเขาก็ชี้รากตัณหาสามเส้นหลักๆเลย ที่คอยดูดเอาความทุกข์มาให้เรา
ค่ะ มีกามตัณหาภวตัณหา แล้วก็วิภวตัณหา
ครับ มาดูตัวแรกก่อน กามตัณหา อันนี้เอ่อน่าจะพอเข้าใจง่ายสุด คือความอยากในรูป เสียง กลิ่น รสสัมผัส ที่มันแบบทำให้เราพอใจ สบาย
ค่ะ สิ่งที่รับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายของเรานี่เอง
ใช่ครับ เช่น เห็นรูปอาหารสวยๆ แล้วหิว หรือติดมือถือไถฟีดไปเรื่อย เพลินกับภาพ เสียง การสัมผัสหน้าจอ
ชอบฟังเพลงเพราะๆ ชอบเสื้อผ้านุ่มๆ
ครับ พวกนี้ไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรเลยนะ แต่แค่เราเพลินจนติดใจ อยากได้อีก อยากเสพอีก ก็เข้าข่ายแล้ว
ในวิดีโอเปรียบเหมือนเราอยู่ในบ้านสวยที่มีหน้าต่างห้าบาน เปิดรับสิ่งสวยงาม แต่ไม่มีประตูออก
อือหือ ภาพชัดเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วผลที่ตามมาคือ สุขจากกามตัณหามันอยู่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็หายทำให้เราต้องวิ่งหาสิ่งใหม่ สิ่งเพิ่มตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้น
เหมือนมันหลอกเราว่าของข้างนอกจะเติมข้างในได้
ค่ะ ข้อคิดคือให้รู้ทันว่าสุขทางประสาทสัมผัสพวกนี้เหมือนแขกแวะมาแล้วก็ไป อย่าให้มาเป็นเจ้าของบ้านคือใจเรา
สัมผัสโลกได้แต่อย่าตกเป็นทาสมัน
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ ต่อมาตัวที่สองภาวะกัณหา อันนี้เอ่อซับซ้อนขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ความอยากมี อยากเป็น
อยากมีตัวตน อยากเก่ง อยากสำเร็จ อยากให้คนเห็นค่ายอมรับ
อยากมีบ้าน มีรถ มีความมั่นคง อยากเป็นที่รักนะคะ เป็นแรงผลักดันชีวิต
ใช่ครับ แต่ลึกๆแล้วมันคือความอยากที่มันยึดกับความเป็นเราหรือสถานะที่เราอยากเป็น
ในวิดีโอเปรียบเหมือนการสร้างปราสาททราย สวยนะ แต่ไม่มั่นคงเลย
พอคลื่นซัดมาก็พัง เจ็บอีก สร้างใหม่อีก วนไป
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะตัวการของความรู้สึกยังไม่พอที่วิดีโอเขาชี้ แม้จะสำเร็จแค่ไหนมีอะไรมากแล้วก็ตาม เพราะใจมันผูกกับการมี การเป็นอันนั้น
ทำให้เรากลัว กลัวความล้มเหลว กลัวการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ การรู้ทันภาวะตัณหาเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้หยุดฝันหยุดทำนะคะ แต่ให้ทำโดยไม่เอาคุณค่าทั้งหมดไปผูกกับผลลัพธ์ หรือสถานะนั้นๆ
ความรู้สึกพอมันจะมาจากข้างในแทน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เพราะได้ครบ แต่เพราะเลิกผูกตัวเองกับอนาคตที่ไม่แน่นอน
เข้าใจเลยครับ มาถึงตัวสุดท้าย วิภวตัณหา อันนี้ตรงข้ามเลย
ค่ะ ความอยากไม่มี อยากไม่เป็น
อยากให้ตัวเองหายไป อยากให้ปัญหาความรู้สึกแย่ๆมันจบจบไปซะ อยากว่างเปล่า
เบื่อตัวเอง ไม่อยากรับรู้อะไร ไม่อยากรับผิดชอบ
บางทีไปไกลถึงขั้นแบบ ไม่มีเราซะได้ก็ดี อะไรทำนองนั้น
แต่ในวิดีโอเขาเน้นนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ความสงบหรือการปล่อยวางนะ มันเป็นความสิ้นหวัง เป็นการผลักไสความจริง ไม่อยากเผชิญหน้า
อยากดับทุกข์ด้วยการไม่มีสินะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการปฏิเสธความจริง ไม่ใช่ยอมรับความจริง เหมือนพยายามกดคลื่นในน้ำ ยิ่งกดก็ยิ่งกระเพื่อม
อืม ความสงบจริงๆ ไม่ได้มาจากการหนี
ค่ะ แต่มาจากการมีสติรู้ทันและยอมรับความเป็นจริงตามที่มันเป็น
พอฟังทั้งสามตัวแล้วเหมือนกับว่า ตัณหาเนี่ยเอ่อถึงดูเป็นปัญหาแต่จริง ๆ แล้ว อาจจะไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้งไปอย่างเดียว
ใช่ค่ะ อาจจะมองเป็นบทเรียน เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่า ตัวตนหรือความสุขที่เราวิ่งตามมันอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้
แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีครับ
แนวทางที่วิดีโอเสนอคือ ไม่ต้องไปสู้รบกับมันค่ะ แค่เห็นมันเฉยๆ รู้เท่าทันมันด้วยสติ พอรู้สึกไม่พอปุ๊บ ลองแค่สังเกตความรู้สึกนั้นดู อยู่กับมันแป๊บหนึ่ง
โดยไม่ต้องรีบหาอะไรมาเติม หรือรีบผลักมันออกไป
ใช่ค่ะ ลองดูซิว่ามันจะอยู่ตลอดไปไหม หรือมันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความพอในความหมายเนี้ยอาจจะไม่ใช่จุดที่เราได้ทุกอย่างครบ
แต่เป็นจุดที่เราเลิกวัดว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าครบ
ค่ะ ตรงนั้นเลย
งั้นสรุปได้ว่าแก่นสำคัญจากวิดีโอนี้ คือความรู้สึกพอจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากการเติมจากข้างนอก
อืม
แต่มาจากการหันมาเข้าใจกลไกตัณหาในใจเราเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะไม่ไหลตามมันไป
เป็นการเปลี่ยนจากข้างในจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
มีคำถามทิ้งท้ายจากวิดีโอที่น่าคิดนะคะ เขาชวนให้ลองมองว่าเอ่อหรือจริง ๆ ทุกข์มันไม่ได้เกิดจากการมีความอยากนะ แต่เกิดจากความเชื่อว่าเราต้องสนองความอยากนั้นให้ได้ถึงจะมีความสุข
อ๋อ ความเชื่อของเราเอง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อนี้ล่ะ เป็นไปได้ไหมที่เราจะอยู่กับความอยากที่เกิดดับได้ โดยไม่ทุกข์ แค่รู้ทันมัน
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ วิดีโอทิ้งท้ายว่า แค่เราเริ่มเข้าใจตัณหาแม้เพียงนิดเดียว ก็นับว่าเป็นการเริ่มเดินทางสู่อิสรภาพทางใจแล้วล่ะ สาธุ
สาธุครับ เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยครับวันนี้